Nissan Kicks e-Power เทคโนโลยีสันดาปที่เขาบอกว่าเครื่องยนต์มันสามารถแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความประหยัดได้มากกว่า Eco Car เจ้าตัวนี้นะคะเป็น Nissan Kicks นะคะเป็นตัว 1.3 เป็นตัว VL นะคะทุกคนค่ะเจ้าคันนี้เป็นบอดี้สีดำเลขไมล์70,000ค่ะมาพร้อมกับกล้อง 360 และที่สำคัญเขาบอกว่ามันสามารถใช้เทคโนโลยี e-Power เป็นการแปรผันเครื่องยนต์นะให้เกิดกระแสไฟและนำมาใช้เพิ่มความประหยัดให้กับเจ้าคันนี้ ก็เป็นเทคโนโลยีของนิสสัน คันนี้บอกให้ข้อดีในเรื่องของข้างในค่ะ ที่ออกแบบมาแบบนั่งสะดวกสบาย เป็นคล้ายๆ crossover กึ่ง SUV แต่เวลานั่งแล้วให้ความสบายได้เหมือน SUV ค่ะ ข้างในก็มีออปชันให้ครบแล้ว เวลาโหมดเขาสามารถเลือกขับเป็นโหมด EV ได้ด้วย ซึ่งโดยส่วนตัวที่ลองขับทุกคนเชื่อไหมว่า พอเข้าโหมด EV เนี่ยมันนิ่มกว่าไฮบริดต้องบอกเลยว่ามันนิ่มกว่าไฮบริดแล้วมันเหมือนการขับรถไฟฟ้าจริงๆแม้ไม่ได้มีปลั๊กอินหรือว่าไม่ได้มีไฟฟ้าชาร์จเข้าไปนะก็เป็นเทคโนโลยี e-power ของนิสสันที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวเชียวค่ะ คันนี้นะคะป้ายแดงอยู่ที่ราคา 960,000 กว่าบาท วันนี้มามือสองนะคะคันนี้นะขออนุญาตจำหน่ายนะคะเพียงแค่ 577,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับเจ้าคลิกคันนี้เป็นสีดำในสภาพแบบนี้เลยเลขไมล์70,000 แต่ไม่มีริ้วรอย ไม่มีร่องรอยในการใช้งานที่มันรบกวนใจเลยนะคะ ได้ยางปี 2021 ใครสนใจคลิกคันนี้ค่ะ ออกรถ0%ผ่อน 11,000 ตลอดสัญญา 84 งวดนะคะ หรือว่า 9,000 กว่าบาทแล้วแต่เครดิตและดอกเบี้ยที่ลูกค้าจะได้รับ สนใจคันนี้นะ ทักมาตาม contact ด้านล่างนี้เลยนะคะ